แล้วออยก็จะไม่อวยหรือว่าพูดเกินความจริงนะคะ ออยจะเอาจากความรู้สึกของตัวเองเนาะจากความรู้สึกที่ออยได้ลองใช้กับตัวออยเองกับหน้าออยเองนะคะ ออยก็จะพูดจากความรู้สึกนั้นล้วนๆเลยเนาะ เห็นไหมคือนางเหลวมากคือแบบว่าไหลติ้ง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 เลยแหละ คือดีไม่ดีดูสิ ขวดแรกหมดไปแล้วจ้า คนผิวแห้งคือข้ามตัวนี้ไปได้เลยเซรั่มตัวนี้คือไม่เหมาะกับคนผิวแห้งเพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นไม่ดีเท่ากับน้ำตบเนาะ คือถ้าคนผิวมันกับคนผิวผสมมาคือใช้ตัวนี้ออยว่าเลิศ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้ออยก็จะมารีวิวน้ำตบของ Biotherm แล้วก็เซรั่มของ Biotherm นะคะ คือสองตัวนี้เลยจ้า คือสองตัวนี้นะคะออยได้ทดลองใช้กับตัวเองแล้วเนาะออยถึงออกมารีวิวนะคะ อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะจากประสบการณ์จากการใช้ของตัวเองนะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วมันดีกว่ากันหรือเปล่าหรือมันดีเหมือนกันนะคะ ทั้งๆที่แบบว่ามันเป็นสูตรที่เหมือนเหมือนกันเลยนะ เพราะว่าในสองตัวนี้นะคะมี plankton นะคะอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลยเนาะออยก็จะพูดโดยรวมเลยนะคะสองทั้งสองตัวนี้เนาะว่ามันต่างกันยังไงแล้วให้ผลลัพธ์ยังไงจากหลังการใช้นะคะ แล้วออยก็จะไม่อวยหรือว่าพูดเกินความจริงนะคะ ออยจะเอาจากความรู้สึกของตัวเองเนาะจากความรู้สึกที่ออยได้ลองใช้กับตัวออยเองกับหน้าออยเองนะคะ ออยก็จะพูดจากความรู้สึกนั้นล้วนๆเลยเนาะเออก่อนที่ออยจะรีวิวแล้วเล่าประสบการณ์ที่ออยใช้กับตัวเองให้เพื่อนๆฟังนะคะ ออยก็จะพูดถึงสภาพผิวหน้าของตัวเองก่อนเนาะว่าออยเป็นคนผิวแบบไหน คือออยเป็นคนผิวแห้งนะคะ แห้งแบบว่าแห้งมากอะ่ะเออยิ่งหน้าหนาวของฟินแลนด์นะออยผิวหน้าจะแบบว่าแห้งแบบแห้งเป็นขุยเลยคือเซรั่มบางตัวหรือครีมบางตัวอาจจะเอาหน้าออยไม่อยู่นะเพราะว่าออยเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งมาก บางครั้งคือเซรั่มบางตัวหรือครีมบางตัวใช้กับหน้าออยไม่ดี แต่ใช้กับหน้าคนอื่นอาจจะดีก็ได้นะคะ เพราะว่าผิวคนเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะแต่หรือบางครั้งผิวกับหน้าออยดีกับบางคนอื่นไม่ดีอย่างนี้เนาะคือมันก็แล้วแต่ผิวหน้าของแต่ละคนนะคือตัวเองต้องรู้จักผิวหน้าของตัวเองก่อนนะคะ ถึงจะแบบว่าไปซื้อของตามที่คนอื่นรีวิวได้เนาะเพื่อนๆต้องรู้จักผิวหน้าตัวเองก่อนเนาะว่าเป็นคนผิวมันหรือผิวแห้งหรือผิวผสมเนาะคือมาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกเราจะเริ่มจากตัวน้ำตบตัวนี้นะคะ คือตัวนี้คือแบบว่าโด่งดังมาก คือคนใช้เยอะมาก รีวิวเยอะมาก คือแบบว่า กี่ปีกี่ปีก็ยังแบบว่าดังยังปังอยู่นะคะ ตัวนี้เนาะคือตัวนี้นะคือแบบว่า <laughs> สำหรับออยนะคือดีมากดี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 จริงๆ คือดีไม่ดีดูสิ ขวดแรกหมดไปแล้วจ้าเอออันนี้ขวดที่สองนะแล้วขวดที่สองออยโชคดีมากคือ น้องออยให้มาคือนางใช้ไม่ได้นางแพ้นางก็เลยให้มาเนาะออยก็เลยไม่ต้องซื้ออ่ะออยก็จะลองที่มือให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่ามันเหลวขนาดไหนมันเป็นน้ำตบมันก็ค่อนข้างที่จะเหลวมากเหมือนน้ำก็คือน้ำเลยแหละออยจะลองที่มือให้ดูก่อนเด้ออ่ะเดี๋ยวออยจะหยดลงที่มือนะ เห็นไหมคือนางเหลวมากคือแบบว่าไหลติ้ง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 เลยแหละเออคือนางเป็นน้ำตบนะนางก็จะเหลวประมาณนี้นะจ๊ะวิธีการใช้น้ำตบนะคะก็คือเราเทใส่มือใช่ไหมและทีนี้เราก็แตะแตะแตะแบบนี้นะเออสักแป๊บหนึ่งเราก็มาแตะแตะตบตบบนหน้าเราเบาๆนะไม่ใช่ตบ แบบแรงๆนะคือตบเบาๆให้มันซึมเข้าหน้านะแต่เวลาออยใช้เองอ่ะออยจะใช้ออยจะโกยหน้าขึ้นแบบนี้ด้วยเพราะว่าออยต้องการให้เปิดรูขุมขนแล้วให้เซรั่มหรือว่าน้ำตบอ่ะมันเข้าไปทำงานกับผิวเราได้ดีกว่าปกตินะคือช่วยเหลือมันให้มันเข้าไปในผิวเราได้ง่ายกว่าเดิมหน่อยเออประมาณนั้นแหละ แต่คือน้ำตบอะเวลาใช้เวลาใช้ไปมันจะทำให้เรารู้สึก ชุ่มชื่นรู้สึก ผิวฟูรู้สึกแบบหน้ามีน้ำมีนวลอะเออคือมันจะไม่มันจะไม่ได้ซึมแบบเข้าหน้าแล้วหายไปเออมันจะให้ความฉ่ำความใสอยู่ที่หน้า ต่อไปออยก็จะลองตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะคือสูตรเดียวกันแต่เป็นแบบว่าสูตรเข้มข้นนะตัวนี้แต่คือ plankton คือเท่ากันนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเนาะออยจะลองที่มือให้ดูเหมือนกันนะ เห็นไหมอันนี้จะเข้มข้นมากเลยนะคือตัวเซรั่มนี้จะเข้มข้นมาก จะเป็นเนื้อแบบว่า เนื้อแบบเข้มข้นอ่ะเออจะหนาหน่อยตัวนี้จะซึมเข้าผิวง่ายกว่าตัวนี้นะแต่คือเซรั่มอ่ะเวลาออยใช้อ่ะ คือมัน เวลามันซึมเข้าไปแล้วมันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบว่า เออชุ่มชื้นเท่าไหร่สำหรับผิวออยนะเพราะว่าคนผิวแห้งใช่ไหมเออมันไม่ให้ความชุ่มชื้นเท่าไหร่แล้วผิวก็ไม่ค่อยฟูนะเออรู้สึกแบบ รู้สึกธรรมดาเอาง่ายๆคือออยรู้สึกธรรมดามากเลยกับตัวเซรั่มตัวนี้คือแบบธรรมดาจริงๆคือ ใช้ไปนิดเดียว <laughs> ไม่ใช้ต่อจ้ะเพราะว่า มันไม่ถูกจริตออยเออออยเป็นคนผิวแห้งแล้วมันเจอเซรั่มตัวนี้มันเข้มข้นก็จริงแต่มันไม่ชุ่มชื้นกับผิวออยเออมันทำให้ออยไม่อยากใช้ต่อ แต่คือถ้าคนผิวมันอ่ะหรือว่าผิวผสมออยว่าตัวนี้คือเลิศมากเลยแต่ถ้าคนผิวแห้งนะออยแนะนำน้ำตบดีที่สุดเพราะว่ามันรักษาน้ำในบนผิวเราแล้วมันทำให้หน้าเราดูใสดูชุ่มชื้นตลอดเวลาดูมีน้ำมีนวลนะไม่ใช่หน้าแห้งแบบกากอ่ะเออมันเป็นความรู้สึกนั้นนะออยก็เลยแบบ รักตัวนี้มากกว่า ตัวนี้นะคะเออมันทำให้ออยคือแบบว่า ทำไมฉันไม่รักตัวนี้ทั้งที่ตัวนี้คือแบบว่ามันเข้มข้นมากเลยนะแล้วมันเป็นเซรั่มอ่ะแต่คือแบบซื้อมาลองใช้ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์หรือเดือนนึงนี่แหละเออมันแบบต้องหยุดใช้อ่ะเพราะว่ามันหน้าแห้งอ่ะเออมันทำให้หน้าออยแห้งเป็นกากอ่ะนั่นมันไม่ได้แบบมันไม่ได้บำรุงให้ความชุ่มชื้นดีขนาดตัวนี้ไงออยก็เลยเออเลือกที่จะหยุดใช้ตัวนี้ดีกว่าก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดจนนี้ขวดที่สองแล้วนะแล้วก็ ใช้อย่างประหยัดนะคะอันนี้ <laughs> คือ ใช้เช้าเย็นแหละเออแต่คือออยจะใช้แค่แบบว่าหยดที่ใส่มือหยดหนึ่งแล้วก็ตบตบใส่มือแล้วก็ตบตบใส่หน้าให้มันแบบว่าซึมเข้าหน้าเราดีนะเออแต่คือไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะคะเพราะว่าเขาเข้มข้นอยู่แล้วเนาะแล้วมันก็กระจายบนผิวเราได้ดีมากเลยเออไม่ต้องใช้เยอะก็กระจายทั่วหน้านะคะแค่เราตบให้ทั่วหน้าแค่นั้นเนาะแต่สองตัวนี้ที่เขาทำงานดีเหมือนกันนะคะก็คือเขาจะปลอบโลมผิวเราได้ค่อนข้างดีเนาะคือถ้าเรามีผดหรือว่ามีสิวแดงๆหรือรอยตุ่มแดงๆนะคะเขาก็จะแบบว่าทำให้ผดนั้นมันจางลงนะคือแบบไม่ได้แดงเหมือนตอนแรกคือมันจะแบบว่าปลอบโลมให้ตุ่มแดงๆพวกนั้นน่ะจางลงเนาะแต่คือความชุ่มชื้นหรือว่าผิวฟูนะออยยกให้ตัวนี้เลยค่ะเพราะว่ามันทำงานได้ดีมากคือแบบว่าทำให้เราผิวเราดูชุ่มชื้นดูฟูจริงๆนะคือออยรักตัวนี้มากคือแบบว่าหมดแล้วซื้อใหม่อ่ะเออหมดแล้วซื้ออีกอ่ะคือต้องใช้ต่อเพราะว่ามันดีจริงๆนะคะตัวนี้สำหรับคนผิวแห้งเนาะคนผิวมันหรือว่าผิวผสมก็ใช้ได้นะมันไม่ได้ทำให้ผิวเรามันไปกว่าเดิมนะมันดีสำหรับคนผิวแห้งจริงๆคือต้องลองจริงๆออยบอกเพื่อนๆเลยว่าต้องลองนะคะตัวนี้แต่ออยก็คิดว่าเพื่อนส่วนใหญ่น่าจะเคยลองแล้วแหละแต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่เคยลองแล้วกำลังคิดว่าจะซื้อดีไหมกำลังจะตัดสินใจนะออยแนะนำให้ซื้อตัวนี้เลยนะคะคือมันดีจริงๆแล้วกลิ่นของสองตัวนี้นะคือกลิ่นเหมือนกันคล้ายกันเลยเพราะมันเป็นสูตรเดียวกันนะแล้วออยอ่ะเวลาออยใช้ตอนเช้าใช่ไหมออยใช้น้ำตบนะเออเวลาออยใช้ตอนเช้าคือแบบว่ารู้สึกผิวมันตื่นรู้สึกหอมรู้สึกสดชื่นนะเออรู้สึกว่าผิวมันตื่นนะออยก็เลยชอบใช้นะทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเลยเพราะแต่ก่อนออยจะใช้เซรั่มอีกตัวหนึ่งตอนเย็นแล้วตัวนี้ออยจะใช้ตอนเช้าแต่ตอนนี้ออยคือทั้งเช้าทั้งเย็นเลยคือตัวนี้น้ำตบตัวนี้คือดีมากแล้วตัวนี้นะคือออยแนะนำให้กับคนผิวมันหรือว่าคนผิวผสมใช้นะคะคนผิวแห้งคือข้ามตัวนี้ไปได้เลยเซรั่มตัวนี้คือไม่เหมาะกับคนผิวแห้งเพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นไม่ดีเท่ากับน้ำตบเนาะคือถ้าคนผิวมันกับคนผิวผสมมาคือใช้ตัวนี้ออยว่าเลิศคือว่า คือดีอ่ะเออน่าจะเหมาะกับผิวพวกคุณมากกว่านะคือตัวนี้อ่ะออยก็จะสรุปให้เพื่อนฟังเลยเนาะว่ามันดีแล้วมันต่างกันยังไงนะคะสองตัวนี้เนาะจากที่ออยเล่าไปเมื่อกี้ออยอาจจะพูดเร็วแล้วก็ฟังไม่ทันเนาะออยก็จะสรุปแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะคะอ่ะออยก็จะสรุปเกี่ยวกับน้ำตบตัวนี้ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะก็คือน้ำตบตัวนี้ออยแนะนำกับคนผิวแห้งนะคะคือเวลาเราตบเข้าหน้าไปอ่ะมันจะให้ความชุ่มชื้นให้แบบว่าผิวดูฟูดูสดใสนะคะแล้วก็สดชื่นเนาะแล้วก็ไม่แห้งกร้านนะคะจะทำให้ผิวเราดูมีน้ำมีนวลนะคะเวลาเราตบเข้าหน้าไปมันอาจจะทิ้งอ่ะให้ความรู้สึกแบบว่าเออมันไม่ซึมเข้าหน้าดีนะแต่คือความรู้สึกนั้นอ่ะมันจะทำให้ผิวของเราอ่ะดูฉ่ำดูมีน้ำนะไม่ใช่แบบว่าซึมหายไปกับหน้าเลยแล้วก็ดูแห้งๆนะคะพอใช้ไปสักพักมันจะทำให้ผิวเราดูแข็งแรงแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยนะแล้วนางยังช่วยลดความแดงจากผดผื่นหรือว่าการระคายเคืองของผิวด้วยนะคือตัวนี้ดีค่ะแต่เหมาะคนผิวแห้งเนาะย้ำอีกทีคือคนผิวแห้งสมควรใช้ตัวนี้นะคะอ่ะต่อไปอ้อจะสรุปเกี่ยวกับเซรั่มตัวนี้นะคะคือเซรั่มตัวนี้ไม่เหมาะกับคนผิวแห้งนะคะ คือไม่เหมาะกับคนผิวแห้งเลย เหมาะกับคนผิวผสมหรือผิวมันเท่านั้นเนาะ เพราะว่านางไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นดีเท่ากับน้ำตบนะคะ คือเวลาออยทาไปหรือว่าตบเข้าหน้าไปอ่ะ มันจะให้ความรู้สึกแบบว่ามันกลืนไปกับผิวเลยนะคะ คือมันซึมแบบ ซึมเร็วมาก ซึมดีมาก แต่มันไม่ให้ความชุ่มชื้น แต่คือเขาก็ช่วยลดรอยผดผื่นรอยแดงบนใบหน้านะคะ แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงเหมือนน้ำตบเลยนะ แต่คือมันไม่ได้ทิ้งความชุ่มชื้นแล้วผิวไม่ได้ดูฟูดูมีน้ำมีนวลเหมือนน้ำตบนะคะ ก็เลยออยก็เลยไม่ชอบเนาะ คือถ้าหมดขวดนี้ออยก็คงไม่ซื้อต่อนะ เพราะมันไม่เหมาะกับผิวออยจริงๆ โอเคออยก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ออยหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์แล้วก็ enjoy ในคลิปของออยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรืออยากพูดคุยอะไรกับออยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างวิดีโอนะคะ เดี๋ยวออยจะมาตอบเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของออยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วถ้าเพื่อนๆอยากติดตามออยคลิปต่อๆไปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ จะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปเนาะ ไปแล้วค่ะวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันนะ